โอปอนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Chanya Clinic นะคะ เป็นคนที่ปากบางมาก แล้วเวลาแบบยิ้ม เนื้อปากมันก็จะหายไป ก่อนที่จะตัดสินใจมาหาหมอเกียร์เนี่ย ไปที่อื่นมาแล้วศัลยแพทย์นะคะก็คือปฏิเสธการแบบทำเคสให้เพราะว่าเขามองว่าปากเราบางอยู่แล้ว แต่โดยส่วนตัวเนี่ยปอไม่ได้ต้องการให้มันบางลง แต่ต้องการให้มันมีมิติมากขึ้น ตัดสินใจมาทำที่นี่เพราะว่ารีวิวเยอะมาก แล้วก็คุณหมอมีเทคนิค lip graft แล้วก็ปรับโครงสร้างปากบน สามารถทำให้ปากเนี่ยไม่ได้บางลงจากเดิม แต่ว่ามีมิติมากขึ้น research ข้อมูลมาเยอะมากว่าคุณหมอเนี่ยฉีดยาชาไม่เจ็บเลย เป็นเทคนิคพิเศษอะค่ะบล็อกเส้นประสาทไม่เจ็บเลย ก็ยังถามหมออยู่เลยว่าเสร็จแล้วหรอ อยากจะบอกว่าแผลสวยมาก คุณหมอเย็บแผลสวยมากๆ ก็เลยตัดสินใจที่จะกลับมาตัดปีกจมูกที่นี่ เพราะว่าแผลที่ปากเนี่ยไม่เห็นเลย คือไม่เห็นแผลเลย ก็เลยมั่นใจว่าคุณหมอน่าจะตัดปีกจมูกให้เราออกมาแบบดี ระยะเวลาการพักฟื้นไม่นานเลยค่ะ สามารถทานอาหารได้เลยหลังจากแบบทำปากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประทับใจมากกับทรงปากที่ได้นะคะ หลายๆ คนก็ชมว่าปากสวย แล้วก็พากันมาทำที่ Chanya Clinic กันเยอะมากหลายคน ก็สำหรับคนที่มีปากบางมากๆนะคะ เนื้อปากน้อยมากๆเหมือนปอเนี่ย ปอแนะนำหมอเกียร์ที่ Chanya Clinic เลยนะคะ เพราะว่าคนมักจะเข้าใจว่าเราไปทำปากกระจับเนี่ยมันจะบางลงไปอีก ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่จริงนะคะ หมอเกียร์สามารถทำให้ปากเราไม่บางไปกว่าเดิม แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นด้วย เป็นการผ่าตัดที่ทำแล้วอยู่ถาวรนะคะ วันนี้เลยเป็นวันครบรอบ 3 ปีที่ปอทำปากกระจับที่ Chanya Clinic ไปนะคะ รูปทรงปากของปอก็ไม่เปลี่ยนนะคะ เหมือนเดิมเลย สวยเหมือนเดิม แล้วก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิมค่ะ